สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับมาฮะทุกคนวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์คู่เดือดประหลอดแตกนะที่จะต่อยกันในวันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็คือวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับก็ถ้าตามเวลาประเทศอเมริกาก็คือเป็นวันเสาร์ที่ สิบสอง ช่วงเย็นบ้านเราก็จะเป็นอาทิตย์เช้านะครับเตรียมตัวเปิดจอทีวีบ้านคุณดูได้เลยนะฮะชาเคอร์สตีเวนสัน versus กับตัวของ จดไหนๆเนี่ย ผิดเล่มผิดเล่มทุกคน โทษโทษโทษ อ่ะชาเคอร์สตีเวนสันต่อยกับวิลเลียมเซพาดาครับที่เป็นเจ้าของเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี Interim นะฮะแล้วก็ชาเคอร์สตีเวนสันเป็น ดับเบิลยู บี ซี เส้นจริงอยู่ที่เขานะครับชิงกันในพิกัดไลท์เวทครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับก็ถ้าเปรียบเทียบบ้านเรา one ก็ฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าของรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับอ่ะก็มาดูกันนะครับว่าสองคนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับน่าจะต่อยกันประมาณสิบสองยกนะครับซัดกันที่หลุยส์อาร์มสตรองนะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมอ่ะ วิเคราะห์ผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับทุกๆวันศุกร์หลังจากจบศึกวันลุมพินีเรามาไลฟ์สดกันนะครับใครอยากได้เสื้อ Hard Alone นะครับด้านหลังเป็น Friday มวยไทยคลับนะฮะสั่งเข้ามาได้เลยนะฮะทำ make to order เท่านั้นนะครับตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าวิลเลียมเซพาดาฮะสถิติไร้พ่าย ชาเคอร์ก็ไร้พ่ายนะครับวิลเลียมนี่ซัดมาแล้วสามสิบสามไฟต์ด้วยกัน น็อกไปทั้งหมดอยู่ยี่สิบเจ็ดไฟต์นะครับไม่เคยแพ้และไม่เคยเสมอกับใครครับมีเพียงแค่ ห้าไฟต์เท่านั้นมั้งที่ต่อยคนแล้วไม่หลับ นะครับถูกไหมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามประมาณ ห้าหก ไฟต์นะครับต่อยแบบไม่หลับนะนอกนั้นหลับหมด ส่วนชาเคอร์ครับต่อยมาทั้งหมดยี่สิบสามไฟต์ด้วยกันน็อกไปเพียงแค่สิบเอ็ดไฟต์เท่านั้นศูนย์แพ้แล้วก็ศูนย์เสมอนะครับอ่ะ นั่นเท่ากับว่าชาเคอร์เนี่ยเป็นแชมป์เส้นจริง อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นมวยดังจากอเมริกาด้วย มีโอกาสได้ชิงนะครับแล้วก็ผ่านมวยมาเนี่ยผมไปไล่ดูประวัติตัววิลเลียมเซเพดามาละ ก็ชาเคอร์ผ่านมวยดีๆมาเยอะกว่าเยอะเลยนะครับแต่แต่นะฮะทุกคนต้องพูดอย่างนี้กันก่อนว่าตัวเซเพดาเนี่ยเป็นนักมวยจาก เม็กซิโกซึ่งมวยเม็กซิโกต่อยกับมวยอเมริกันเนี่ยสนุกตลอดมวยเม็กซิโกเป็นมวยสายบู๊สายระห่ำสายเดินหน้าสายแบบออกหมัดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ส่วนมวยอเมริกาเนี่ยจะ อ่าจะนิดนึงอ่ะ อาจะ อาจะแบบค่อยๆแบบแย่ค่อยๆตอด เรียกได้ว่าชั้นเชิงเนี่ยอยู่ทางฝั่งอเมริกา ถ้าเม็กซิโกนี่ไม่มีรูปไม่มีทรงเน้นบวกเน้นใส่อย่างเดียวนะฮะมีโอกาสที่ชาเคอร์จะแพ้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเซพาด้าเนี่ย คางอาจจะไม่ได้แข็งมากโดนต่อยร่วงได้เหมือนกันแต่จุดแข็งของเขาคือเขาออกหมัดเรื่อยๆฮะ เขาเป็นนักกีฬาที่ ออกหมัดอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าแบบ ต่อยเอาปริมาณเป็นหลักส่วนชาเคอร์เนี่ยเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ ออกหมัดน้อยกว่าแต่หมัดมีโอกาสเข้าเป้าสูงกว่าเป็นมวยเซาพอกันทั้งคู่เพราะงั้นยืนซ้าย ชนกับซ้ายเนี่ย และชาเคอร์เป็นนักกีฬาที่ จิ้มขวาได้เร็วและ แรงนะฮะ หมัดขวาของชาเคอร์สตีเวนสันจะเป็นปัญหาให้เซพาด้าในวินาทีแรกส่วนสูงของเซพาด้านี่สูงกว่าชาเคอร์อยู่สองเซนครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซน ชาเคอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนครับ ช่วงชกเซปาด้ามากกว่าชาเคอร์ถึง โอ้โหสี่เซนด้วยกันครับ ไม่มากไม่มากผมมองว่ายังไม่มากนะฮะเซปาด้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชาเคอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซน แต่เท่าที่ผมดูด้วยสายตาผมนะ แม้ว่าช่วงชกเราอาจจะเสียเปรียบแต่ว่าวิธีการชกของชาเคอร์สตีเวนสันนะผมมองว่ายังไงวงนอกก็ได้เปรียบเซพาด้ามากกว่าอยู่ดีนะครับโดยเฉพาะหมัดขวาหน้านำของชาเคอร์เนี่ยแหละจะเป็นจุดตัดให้กับชาเคอร์ได้มากเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเซพาด้าไฟนี้ key success key of victory ของเขา ยังไงเขาก็ต้องเดินหน้าตัดเวทีเดินหน้าออกหมัด ตัด body shot สลับกับ uppercut แล้วก็ต่อย หนึ่งสอง เข้าใบหน้าชาเคอร์ให้ได้มากที่สุด ส่วนชาเคอร์ครับทำยังไงก็ได้รักษาระยะห่างกับเซพาด้าแล้วก็ใช้จังหวะ การข่มขู่ทางด้านจิตวิทยาการออกหมัด ที่มีชั้นเชิงที่เหนือกว่าความรวดเร็วที่เหนือกว่าต่อยแบบวงนอก เน้นจิ้มถอยจิ้มถอยไปเรื่อยๆนี่แหละครับคือ key ของชาเคอร์ซึ่งดูแล้วว่า key ใครทำได้ง่ายกว่า ก็ต้องยอมรับกันว่าชาเคอร์ทำได้ง่ายกว่านะครับว่ามีโอกาสทำได้แบบเนี้ย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ด้วยสไตล์การชกที่เป็นประมาณนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับท้ายที่สุด สุดท้ายแล้วผู้ชนะจะตกอยู่ทางฝั่งของสตีเวนสันอยู่ดีนะครับ จบ สิบสอง ยกสตีเวนสันมีโอกาสเอาชนะไปได้มากถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่พลาดจังหนับจริงๆหรือ ไม่ต่อยเข้าล่องหมัดของวิลเลียมเซพาดาไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะซีพาดาเนี่ย <laughs> อ่าจนเกินไปนะครับเรียกได้ว่าวิลเลียมเนี่ยถ้าแบบ หมัดทำงานได้ดีอ่ะก็ไม่แน่แต่ถ้าแบบ ชาเคอร์สายตาดีกว่า footwork ยาวกว่าเล่นช่วงยาวเน้นช่วงชกแบบจังหวะสองกิน กินกันแบบทางตรงเยอะกว่าก็เป็นไปได้ครับว่าตัวของชาเคอร์จะ เป็นแชมป์ตัวจริงอยู่เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งสตีเวนสันละกันแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่วิลเลียมเซพาดาครับ นะ แต่ว่ามันมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่ ผมดูว่าคู่นี้มันจะน่าสนใจคือถ้าวิลเลียมไม่กลัวชาเคอร์เรียกได้ว่าไม่กลัวหมัดชาเคอร์สตีเวนสันแล้วนะแบบกล้าบู๊กล้าเดินบวกนะ ก็มีโอกาสเอาชนะนะครับใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นแต่ถ้าว่ามากลัวและมาดึงเชิงจังหวะสองกับชาเคอร์เนี่ยหกยกเจ็ดยก ผมบอกเลยว่าจะแพ้สตีเวนสันเอา เพราะสตีเวนสันเนี่ย เป็นมวยที่จับจังหวะ นักกีฬาด้วยกันเก่งเป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างคมแล้วก็ เวลาวางหมัด positioning การยืนเนี่ย ดีกว่าครับแล้วก็นั่นแหละความเร็วของ speed หมัดที่ออกไปอะ เร็วกว่าโดยเฉพาะหมัดขวาหน้านะครับเรียกได้ว่าหากินได้เลย นะฮะการันตีด้วยค่ายของ terence crawford เจ๋งกว่าแน่นอนอยู่แล้ว อ่ะยังไงทุกคนรอดูกันแล้วกันนะครับบนเวทีจะเป็นยังไงไม่รู้ไปรอดูกันเอาเองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับใครรักใครชอบใครคิดว่าชาเคอจะจะแบบจะ ศูนย์จะแตกไหมจะกลายเป็นแพ้หนึ่งไหมนะครับหรือเซปาด้าก็อาจจะเป็นคนแพ้ ก็คอมเมนต์มาได้ครับแต่บอกไว้เลยนะครับว่าไฟนี้ผมการันตีว่าผมค่อนข้างที่จะ มองว่าผมแม่นยำอยู่ ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็น่าจะอยู่ทางฝั่งชาเคออยู่ดีครับก็มวยไทย ผมมองเลยว่าผมวิเคราะห์ได้ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ นะถ้าไม่ใช่คู่ที่แบบผมสนใจหรือติดตามจริงๆอะนะแต่ถ้าเป็นมวยสากลเนี่ยผมเชื่อมั่นในตัวเองเลยว่าผมวิเคราะห์แทบจะถูก เป๊ะๆเลยแหละนะครับรอดูบนเวทีเอาละกันนะครับอ่ะ ก็ถือว่าเป็นความถนัดและเป็นความชอบส่วนตัวของของ ohmalone ละกันนะครับผิดถูกไงขออภัยบันทีนี้ด้วยนะครับขออวยตัวเองนิดนึงเพื่อความสนุกสนานนะแพ้ก็อย่ามาซ้ำเติมกันละกันนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบครับสำหรับวันนี้รักทุกคนเหมือนเดิมรักมวยสากลเหมือนเดิมเพียงแค่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีไฟน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรนะครับเดี๋ยว Manny Pacquiao นะครับแบมโรดริเกสคาฟูมาแน่นอนนาโอยะคาเนโลตาบัตคอฟอร์ด แทงมาแน่นอนนะครับแล้วก็ล่าสุดอัปเดตข่าวแทงเหมือนโดนข่าวเพิ่งประกาศออกไปนะฮะนี้ไปกองกันอีกทีนะข่าวบอกว่าแท้งโดน จับนะฮะเหตุจากการทำร้ายร่างกาย เอ่อนะครับผมมองว่าข่าวน่าจะค่อนข้างแม่นยำอยู่ยังไงทุกคนลองไปกองในโลกอินเทอร์เน็ตอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเห็นเห็นเพิ่งเห็นประกาศ breaking ออกมานะครับเมื่อไม่นานมานี้นี่เองก็ยังไงเป็นกำลังใจให้เจ้าแท้งด้วยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าไปทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวเป็นใครหรือไงนะฮะมีปากเสียงกับใครก็ยังไงก็ ขอให้ ไม่กระทบกับไฟท์ที่จะต่อยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าฟอร์มล่าสุดก็ไม่ค่อยดีนะจ๊ะอันนี้มาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังกันวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ